ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นเดอะมอลล์บางแคนะคะ และนี่ก็จะเป็น MRT หลักสองนะคะ สายสีน้ำเงินค่ะ ค่ะ ขับตรงไปเลยนะคะ ตามทางถนนเพชรเกษม จนถึงซอยเพชรเกษม 65 นะคะ ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นโรงพยาบาลเกษมราษฎร์นะคะ เกษมราษฎร์บางแคค่ะ อันนี้ก็จะเป็นแยกสาย2นะคะ ตรงมาเรื่อยๆเลยค่ะ ปากทางก่อนเข้าซอยก็จะมีร้านขายอาหารนะคะ ทั้งข้าวมันไก่ ก๋วยเตี๋ยว แล้วก็ส้มตำไก่ย่างค่ะ ค่ะ แล้วก็มาถึงหน้าปากซอยเพชรเกษม 65 แล้วนะคะ จะสังเกตว่าด้านซ้ายจะเป็น BYD ด้านขวาจะเป็น 7-Eleven ค่ะ เมื่อเดินเข้าซอยเพชรเกษม 65 เข้าไปนะคะ ก็จะพบว่ามีหอพัก แล้วก็มีบ้านคนค่ะ ในตัวซอยก็จะไม่เปี่ยวเลยค่ะ ในซอยนะคะก็จะมีโรงเรียนเพชรเกษมด้วยค่ะ ซึ่งทางหอพักเรานะคะ ก็จะอยู่ตรงข้ามกับประตูข้าง หรือว่าประตูที่2ของโรงเรียนเพชรเกษมเลยค่ะ ด้านหน้าหอพักนะคะ ก็จะมีร้านขายของต่างๆนะคะ เป็นร้านมินิมาร์ทค่ะ ทำให้สะดวกสบายมากๆเลยค่ะ แล้วก็จะมีที่จอดรถยนต์ ที่จอดรถจักรยานยนต์ แล้วก็เครื่องซักผ้าหยอดเหรียญด้วยค่ะ ค่ะ จากหน้าปากซอยขับเลยไปนะคะ ก็จะเป็นแมคโคร แล้วก็บิ๊กซีเพชรเกษมค่ะ ซึ่งภายในก็จะมีโรงหนังเมเจอร์ด้วยค่ะ ทำให้สะดวกสบายในการพักผ่อนหรือว่าดูหนังมากๆเลย เนื่องจากว่าอยู่ห่างจากตัวหอไม่ถึง1กิโลเมตรเองค่ะ อันนี้ก็คือกลับไปนะคะ